สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็กักตัวเป็นวันที่ หกวันแล้วกักตัวมาหกวันแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาตรวจ จะมาตรวจตรวจทุกวันจ้ะ ช่วงเช้าอ่ะนะ จะตรวจทุกวันช่วงเช้า ตรวจทุกวันช่วงเช้าจ้ะ ตรวจก่อนพี่น้อง ขออนุญาตตรวจก่อนนะคะ ก็จะตรวจทุกวันนะคะ เพราะว่าเราไม่ติดเชื้อแต่ว่าเราอยู่บ้านเดียวกันเราต้องตรวจจ้า ตรวจทุกวันว่าดูซิว่าจะติดหรือเปล่า อาการไอเป็นบางทีนะคะ ไอแห้งๆ ไอแห้งๆ แล้วก็ไม่มีไข้ ไม่มีไข้ จะมีช่วงวันที่สามกับวันที่สี่นะ จะมีไข้นิดหน่อยนิดเดียว มีไข้นิดเดียวจ้ะ ก็จะมีไข้นิดเดียว แล้วทีนี้ก็จะไอเป็นบางที มันไม่ได้ไอทุกวันนะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ไอทั้งวันนะ มันไอเป็นบางทีวันตอนที่เรา เราต้องกินน้ำเยอะๆอ่ะ พูดถึงอะนะ กินน้ำเยอะมากเลย เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วขีดหนึ่งนะ ก็ขึ้นมาตัว C นะ มันก็จะชัดชัดมากเลยแหละ ต้องรอสิบห้านาทีจ้ะพี่น้อง ก็กินอะไรได้มั่งแล้ว กินของที่ว่า แต่ข้าวยังกินไม่ได้จ้ะข้าว ข้าวกับกับนะ กินข้าวกินกับมันยังไม่ได้จ้ะ กินพวกของที่มันนิ่มๆ ของที่มันนั่น ย่อยง่าย ของที่ย่อยง่ายอ่ะ กินได้อยู่นะ ของที่ย่อยง่าย กินของที่ย่อยง่าย มันทำให้ไม่เจ็บคอไง วันนี้นะคะ วันนี้ที่เมื่อวานนี้ สามีก็ตรวจทุกวันนะ สามีอะนะ ตรวจทุกวันไม่เป็นไรจ้ะ พอดีเมื่อเช้าสามีก็ตรวจไปครั้งหนึ่งแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้สามีไปทำงานได้แล้วจ้ะ วันนี้ วันนี้สามีไปทำงานนะคะ ตอนเช้านะคะ ไปทำงานแต่เช้าเลยจ้ะ สามีไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรก็ไปทำงานได้ เพราะว่าหยุดมาห้าวันแล้ว หยุดมาห้าวันแล้วเนี่ย ตอนนี้ตรวจอีกวันนี้เช้านี้ตรวจว่าไม่เป็นอะไรก็ไปทำงานได้ ที่บริษัทให้ไปทำงานจ้ะ ส่วนเราตอนนี้ก็ตรวจอยู่นะคะ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาขึ้นไวจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าเราเราติดเชื้อเนี่ย มันก็ขึ้นไวเหมือนกันนะนะ มันขึ้นมาเลยแหละสอง สองตัวตัวทีกับตัวซีอะนะ แต่นี้เราไม่เป็นไรเนี่ย มันขึ้นมาเลยเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้นี่แหละ อาการที่โอไมครอนเนี่ยนะ มันจะมีอาการไอ ไอแบบแห้งๆ ไอไม่มีเสลดไม่มีอะไรนะ มันจะไอเป็นบางครั้งไอแห้งๆ แล้วทีนี้บางคนอาจจะมีไข้ บางคนอาจจะมีไม่มีไข้นะ บางคนนะนะ แล้วแต่นะ บางทีมีอาการเมื่อยเพลีย เพราะว่า อาการแบบนี้มันจะเมื่อยเพลียนะ มันเมื่อยเพลีย ส่วนมากแล้วกิน กินยาแล้วก็ ก็นอน ส่วนมากให้นอนเยอะๆจ้ะ นอนแล้วจะได้ไม่ไอ นอนแล้วมันจะได้ไม่ไอจ้ะ ลูกสาวก็ไอเป็นบางทีอะนะ ไอน้อย น้อย น้อยคือไอไม่เยอะ ไม่ใช่ว่าไอทั้งวัน เนี่ยขึ้นมาแล้วตัว C นะคะ สีแดงขีด C นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไอ้ที่ตรวจเราก็ซื้อมาเองอะนะ เพราะว่ารัฐบาลก็ให้มาตอนที่ติดเชื้อเนี่ยรัฐบาลก็ให้มาให้มากี่อันให้มา หกอันนะให้มาหกอัน <coughs> ตรวจเลยอีกเลย เหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันเดียว ที่จริงแล้วถ้าใครติดเชื้อนะเขาให้อยู่บ้านก็ไม่ออกข้างนอกกันนะแต่ว่า เราเราไม่ติดเชื้อไงลูกสาวนะกักตัวอยู่ในห้องคือ จะออกมานอกห้องเฉพาะตอนที่เข้าห้องน้ำแค่นั้นเองก็อยู่แต่ห้อง ทีนี้เราต้องไปซื้อกับข้าว ใช่ไหมล่ะทีนี้เราก็ลงไปเพราะช่วงแรกๆเนี่ย ช่วงแรกๆตอนที่ติดเชื้อสามวันสามวันเราไม่ลงข้างล่างเราไม่ลงไปเลยนะ เราไม่ได้ไปซื้อของซื้ออะไรพอวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย เราเช็คแล้วเราแน่ใจว่าเราไม่ติดเชื้อเราถึงลงไปซื้อกับข้าวจ้ะพี่น้องเพิ่งลงไปเมื่อวาน เพิ่งลงไปเมื่อวานเนี้ย วันที่สามวันที่สี่เมื่อวาน เมื่อวานวันที่ห้าเนาะเพิ่งลงไปวันที่สี่ ลงไปซื้อกับข้าว ก็ไม่เป็นไรก็พยายามดูแลตัวเองนะคะพยายาม กินกินน้ำเยอะๆกินน้ำอุ่นเยอะๆตอนนี้ก็กินกาแฟอยู่นะกินกาแฟ กินกาแฟก็ช่วยได้นะคิดว่านะ <laughs> เออ ก็กินวิตามินซีเยอะๆจากวิตามินซีก็มีผลไม้มีพวกผักพวกผลไม้ กินน้ำน้ำมะนาว ใครจะต้มน้ำขิงกินก็ได้นะน้ำขิงก็กินดีนะคะมีมีทั้งน้ำขิง มีทั้งชาขิงมีทั้งชามะนาวนะที่บ้านต้อง ตุดสำหรับตัวเราเองเนี่ยเรากินนะ เรากินน้ำมะนาวเนี่ยชามะนาวเรากินชามะนาว วันละสองแก้ว กินชามะนาวแบบเป็นซองน่ะที่สำเร็จมาแล้วอ่ะที่มันออกรสหวานหน่อยๆน่ะ เปรี้ยวจัดๆชามะนาวกินแล้วจะได้มีแบบว่า วิตามินซีเนี่ยกินเยอะๆพี่น้องกินกันไว้ถึงเราไม่เป็นก็แล้วแต่เราต้องกินวิตามินซีนะต้องกินไว้เยอะๆพี่น้อง ชงมะนาวอ่ะชงน้ำมะนาว ชงน้ำมะนาวกินก็ได้ถ้าใครไม่มีผงแบบเป็นผงชามะนาวอ่ะก็ใส่แบบ ใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วก็ใส่ ไอ้ ไอ้หั่นเป็นแว่นๆมะนาวลงไปแล้วใส่น้ำตาลลงไปแค่นั้นแหละจ้ะ ก็ชงกินใส่ไปเลยนะลูกนึงน่ะชงกินไปโลด มันช่วยได้จ้าวิตามินซีอะนะ มันต้านมันทำให้มีเรามีภูมิต้านทานจากวิตามินซี กินวิตามินซีเข้าไปแล้วมันทำให้เราไม่ เป็นหวัดเป็นไข้เป็นหวัดง่ายไงวิตามินซีอะนะมันช่วยได้ เราก็กิน ป้องกันไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วเป็นคนที่กินไอ้พวกนี้ประจำอยู่แล้วอะปกติแล้วนะ พวกวิตามินซีเนี่ยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะวันนี้ <laughs> ไปทำในครัวก็แป๊บหนึ่งตะกี้นี้ไปทำในครัวแล้วทีนี้เดี๋ยวจะถูพื้นแล้วจ้ะเดี๋ยวจะฆ่าเชื้อโรค เดี๋ยวจะ ถูพื้น ฆ่าเชื้อ ถูพื้นจะหน่อยนึง ไม่เป็นไรแล้วจ้ะมันออกขึ้นมา ตัว ซี อ่ะ เดี๋ยวไว้นี้ก่อนเขาบอกต้องคอยสิบห้านาที บอกถ้าเกิดว่า ออกไปไหนเลยไม่ได้แล้วกับข้าวใครจะซื้อกับข้าวแล้วเนี่ย <laughs> ที่จริงนะรัฐบาลเขาบอกถ้าใครติดเชื้อนะห้ามออกนอกบ้านนะเขาบอกห้ามออกนอกบ้านกี่วันน่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วไง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละห้ามออกนอกบ้านแล้วทีนี้ใครจะซื้อกับข้าวล่ะ กับข้าวที่ซื้อมาตุนมาไว้ก็กินหมดแล้วจ้ะพี่น้อง กับข้าวพวกอาหารกระป๋องหน้า ไปแล้วจ้ามาบอกมาเล่าให้ฟังจ้า ไม่รู้ลูกสาว เช็คก็ยังเขาเช็คทุกวันนั่นแหละแต่ไม่รู้เขา เดี๋ยววันนี้จะถามลูกสาวว่าเป็นยังไงบ้างเช็คไอ้ตัวนี้แล้ว ยังติดเชื้ออยู่หรือเปล่าถ้าเกิดยังติดเชื้ออยู่ก็อาจจะรออีกสักสองสามวันนั่นแหละ นี่ครบหกวันแล้วนะหกวันแล้ว มันประมาณมันประมาณอยู่ได้สักแปดวันนะนะมันประมาณสักแปดวันนะคิดว่านะ สักแปดวันนะคนที่ติดเชื้อนะ คิดว่าประมาณนี้เราคงจะหายแล้วล่ะคิดว่านะจะได้ไปทำทำงานแล้ว อยู่แต่บ้านมันก็เบื่อจ้ะพี่น้อง <laughs> กักตัวก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวช่วงกักตัวบางคนก็อ้วนบางคนก็ผอมนะ <laughs> บางคนก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้คนที่คนที่เป็นในคนที่กักตัว กินไม่ค่อยได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเจ็บคอใช่ไหมล่ะอ่าก็คงจะผอมลงแหละคิดว่านะไอ้คนที่ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องกักตัวเนี่ยเสียกินกินกินแล้วก็ได้ไม่ได้ออกกำลังกายมันก็อ้วนจ้ะพี่น้องเนี่ยอ้วนขึ้นนะเห็นไหมนะ อ้วนขึ้นจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยลดยากแล้วรุ่นนี้แหละ ลดยากแล้วเด้อ โอโอเคไม่เป็นไรจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า